แม่พี่น้องคนญ้อเด้อ มื้อนี้หั้นอยู่บ้านนายงกับ
บ้านยาง อันนี้ยาง ฮัลโหล นี่บ้านยง
ลูกสาว
วันเกิดเพิ่น แล้วก็วันเกิดลูกสาว
ลูกสาวเทิร์นหยัง อายุหลายปานใด 21 ปี
21 ปี แล้วก็เฮ็ดหยังเนาะ กินหยังมื้อนี้นะ
มื้อนี้กินซี้นจุ่ม
ซี้นจุ่ม
อันนี้จักจุ่มหรือบ่จุ่มบ่เนี่ย
มีจุ่มมันคือซี้นตัก ซี้นตักเนาะ
พุ่นกลุ่มหนึ่งอีกอยู่พุ่น
โอ้ ไปถ่ายเบิ่งเด็กน้อยกันเด้อ ซะมันมีหลาย
Bring one more chair.
มันมีหลาย อันนี้กลุ่มเด็กน้อยนี่นะ กลุ่มเด็กน้อยกินหยังเนาะพวกนี้นะ กินอย่างเดียวกันบ่ อันนี้คนเบิร์ธเดย์ผู้นี้นะ 21 ปีมื้อนี้ No, not live.
Oh, okay, okay, okay. Okay.
Hey, put your mom live right now.
No, thank you.
What you guys eating?
You need the wipe?
No. เด็กน้อยอยู่นี่เว้าภาษาญ้อบ่เป็นจักคนเด้อ
What do you mean?
อันนี้คนขาว กินได้แต่ซี้นนั่นแหละ คนขาว
Maybe not. Your mom and her Facebook Live, man.
I'm popular.
You are popular.
<laughs>